Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ครับผม เริ่มที่เลเวลนะครับ เลเวล แปดสิบแปด พลัง สามล้านห้าแสน อันดับลานประลอง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็เลขสวยนะครับ อันดับก็ไม่น่าเกลียดด้วยครับผม โอเค อันดับพลัง หนึ่งร้อยหกสิบ ผ่านด่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวละครสุดแกร่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คิวอันดับสามครับ ก็อันดับก็ไม่น่าเกลียดนะครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผม ราชาทะเลลึก คาบุโตะ เด็ก อะตอมิก มีสามเทพนี้นะครับผม โกเคสึ โซนิก พลิพลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์คชาย แทงท็อปมาสเตอร์ วัคซีนแมน ไปดูของในกระเป๋านะครับ ก็ไม่ได้ทองอะไรนะครับผม ไอ ดี นี้ แต่ว่ามี costume อะตอมิกครับผม ก่อนไปดู costume อะตอมิกก็ขอดูของโกเคสึก่อนนะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสามดาวครับ เป็นเซต เอช พี โจมตีนะครับ ส่วนมากใส่โจมตีนะครับ มี เอช พี หนึ่งชิ้นนะครับผม ด้วงนะครับ เป็นเซต เอช พี นะครับผม มีโจมตีมาด้วยนะครับ นิดหน่อย ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาวครับ ต่อไปพระเอกของเรานะครับ Atomic Costume นะครับผม ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว เซตเป็นเซตความเร็วโจมตีนะครับ บอลทองเป็น เอช พี นะครับ เน้นความเร็วนะครับ ทำไมถึงใส่เป็น เอช พี หรืออะไรแบบเนี้ย ก็เราเน้น option ความเร็วไว้ก่อนนะครับผมเนี่ย ความเร็วความเร็วไม่สนว่าจะเป็นป้องกันหรืออะไรนะครับ ถ้ามี ถ้ามีโจมตีก็ใส่โจมตี มี เอช พี ใส่ เอช พี ครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องใส่นะครับ เน้นความเร็วก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ เด็กเป็นความเร็วนะครับผม ก็ไอเทมเฉพาะสองดาว แต่เฉพาะสองดาวครับ ฟุบุกินะครับ ก็เป็นความเร็วนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ไปดวลกับเพื่อนในกิลด์เลยนะครับผม นี่ Atomic Costume พลัง สามล้านดูก่อนไหม เขามีตัวตัวดำสองตัวนะครับ เราน่าจะไม่ไหวนะครับผม มีคอเบต้าอย่างเกโลเกโลด้วยครับ เด็กสตันวัคซีนแมนได้ครับ อะตอมิกเราปาดไปครับ ก็เข้าแต่ว่าเลือดก็เด้งมาเหมือนเดิมครับ อะตอมิกเขาปาดมาครับ โดนด้วงสะท้อนไปแต่ก็เท่านั้นแหละครับ บอลทอง ulti ไปต่อครับ วัคซีนแมนหลับไปแล้วครับผม จีนอสมาแล้วครับระเบิดปืนจากกลของเขา โอ้โหหลับไป ห้าตัวเลยนะครับ จีนอสแรงจริงๆนะครับผม ถ้าอยู่กับคอเกโลเกโลนี่ยิ่งแรงเลยนะครับ โอเคขอออกเลยแล้วกันครับสู้ไม่ไหวครับผม ขอเอาตัวแบบตัวดำตัวเดียว อะไรแบบเนี้ย อ่ะลองดูครับ มีเมลซากาดนะครับผม ตัวในตำนานเลย เด็กอันติไปก่อนนะครับ สตันใครไม่ได้ครับแต่ติดบทขยี้ไปสองตัวครับผม โอเคเด็กอันติมาครับ สตันด้วงเราได้นะครับ บอลทองอันติมาต่อครับโดนด้วงสะท้อนไปนิดหน่อยนะครับผมอะตอมิกเราปาดไปครับ ชุดว่ายน้ำสวยมากครับผม โอเคฟุบุกิอันติไปต่อครับพายุนรก ทีมเขาเหลือแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นนะครับ หน้ากากหวานอันติใส่บอลทองครับจบแล้วครับผมบอลทอง บอลด้วงสะท้อนไปดิ นี่เมลสกาดอันติเพิ่งเคยเห็น โกเกสึหมัดโกเกสึไปครับ หลับไปสามตัวนะครับ เด็กอันติไปต่อครับ ยังสตันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม อะตอมิกปาดไปครับ ฟูบุกิพายุหิมะนรก แทงเข้าถึกมากเลยครับ ตอนนี้ราชาทะเลอันติมาใส่ด้วงครับด้วงหลับเป็นที่เรียบร้อยครับ ติดไม่ย่อท้อนะครับดาร์คชายของเขา โอเคเด็กอันติไปต่อครับสตันได้ไหมรอบนี้ ยังสตันไม่ได้เหมือนเดิมครับ อะตอมิกปาดไปครับ โอเคดาร์คชายหลับไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมเป็น ไอ ดี Atomic Goketsu นะครับ ไอ ดี นี้นะครับขายที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับก็มีอีก ไอ ดี หนึ่งอ่ะโกเกสึ ไอ ดี ที่เท่าไหร่นี่แหละหกร้อยห้าสิบเหมือนกันครับแต่พลังห้าล้าน ห้าล้านกว่าๆก็ยังไม่ออกนะครับผมก็ ไอ ดี นี้ทำไมพลังสามล้านห้าขายเท่ากับ ขายเท่ากับ ไอ ดี นั้นเลยก็เพราะมี costume Atomic นะครับผม อันดับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามี costume ก็ขายที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ